เคยรู้สึกเบื่อหน่ายกับหน้าต่างเดิมๆ รูปแบบเดิมๆ หรือรู้สึกเหมือนบ้านของคุณขาดอะไรไปไหม วันนี้ไทยไอเทมจะพาคุณไปรู้จักกับมู่ลี่ KASSA HOME อุปกรณ์ที่เปลี่ยนบ้านธรรมดาให้ดูพิเศษมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยป้องกันความร้อน ลดอุณหภูมิภายในห้องให้เย็นขึ้น และสามารถปรับระดับแสงสว่างได้ตามต้องการ ควบคุมการรับแสงได้ด้วยการรูด หรือหมุนเปิดปิดใช้งานได้สะดวก ช่วยบดบังสายตาจากผู้คนภายนอก เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้คุณมากกว่าที่เคย มู่ลี่เป็นอุปกรณ์ที่นิยมนำมาตกแต่งบ้าน อาคาร หรือสำนักงาน ให้ดูดี ทันสมัย เพิ่มความหรูหรา มีสไตล์มากยิ่งขึ้น มีดีไซน์หลากหลาย ให้บ้านของคุณเข้ากันได้ดีกับทุกบรรยากาศ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ มีวิธีติดตั้งที่ไม่ยุ่งยาก และดูแลรักษาง่าย เพียงเช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าหมาด ช่วยลดฝุ่นภายในห้องได้ดี มู่ลี่ไม่ม้วนหรืององ่าย และคงรูปทรงได้เป็นอย่างดี วัสดุผลิตจากพลาสติก PVC คุณภาพดี มีความคงทน ไม่ฉีกขาดง่าย ทนทานต่อการใช้งาน มู่ลี่ PVC มีขนาดและสีสันที่หลากหลาย สามารถเลือกได้ตามความชอบ แบ่งออกเป็น 2 รูปแบบ มู่ลี่แบบธรรมดา เน้นความเรียบง่าย มีความเบาบาง ติดตั้งง่าย มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี สีไม้ สีครีม และสีขาว ช่วยเติมความทันสมัยแบบเรียบง่าย ยกระดับความหรูหรา มีความเป็นลักชัวรี่มากยิ่งขึ้น และช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายในเวลาทำงานอีกด้วย มู่ลี่แบบลายไม้ ออกแบบลวดลายไม้หนาแข็งแรง มีให้เลือกถึง 4 สีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น สีไม้สัก สีขาว สีวอลนัท และสีโอ๊ก เหมาะกับบ้านสไตล์มินิมอล ให้รู้สึกได้ถึงความเป็นธรรมชาติ ช่วยสร้างบรรยากาศอบอุ่นที่แสนจะโรแมนติกได้อีกด้วย สามารถเลือกมู่ลี่เพื่อสร้างบรรยากาศที่พิเศษตามสไตล์ที่คุณต้องการได้เลย สอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.thaiwasadu.com และ www.bnbhome.com ในคลิปหน้า ไทยไอเทมจะมาแนะนำสินค้าอะไร อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆ ทางช่อง Thaiwatsadu นะคะ